สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้อนงค์นาถ คูดิษฐาเลิศนะคะ เป็นพิธีกรเรียนเชิญอาจารย์บอลเทพบุตรราหูเรามา ด้วยวิชาโหรทายหนู ภาคกาลจักรลักจร
ลักจร ครับ
ตรีวัยและ
กาลโยคเชียงแสน
กาลโยคเชียงแสน โอ้โห ชื่อยาวมากเลย แต่เราต้องมาคุยกันละค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วิชาที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะคะ โหรทายหนูแล้วเป็นคำว่าภาคกาลจักรลักจร ตรีวัยกาลโยคเชียงแสน แสดงว่ามันมีหลายภาคใช่ไหมอาจารย์ในวิชานี้มีหลายส่วนที่แยกย่อยออกไปต่างๆนะคะ
ใช่ครับมีหลายส่วนมีหลายส่วน ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะสอนเริ่มสอนในวันไหนคะอาจารย์
ในวันที่อาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภา เป็นช่วงบ่ายนะครับเป็นช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง
ค่ะ เริ่มเปิด ถึงบ่ายสามสองชั่วโมงเต็มๆเลยนะคะค่ะ
สองชั่วโมงใช่ครับ
อาจารย์จะสอนเราเริ่มกันที่อาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกปีนี้แหละค่ะ
ครับ
เวลาสอนคือช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะการเรียนคือสองชั่วโมงเต็มๆหลักสูตรคือ
ใช่ครับ สองชั่วโมง หลักสูตรสองเดือน
สองเดือนนะคะ
สองเดือน
ในสองเดือนเนี่ยท่านมาเรียนรู้วิชาโหรทายหนูเป็นวิชาเก่าแก่มากๆเลยนะคะ
อ่า ใช่ครับ
ซึ่งในโหรทายหนูเนี่ยมันมีภาคย่อยต่างๆนานาไป แต่รอบนี้อาจารย์บอลของเราจะมาสอนในภาคของคำว่ากาลจักรลักจร ตรีวัย แล้วก็กาลโยคเชียงแสน ซึ่งฟังชื่อแล้วเนี่ยมันเหมือนโหราศาสตร์ไทยหรือไม่อาจารย์มันเหมือนกันไหม
ใช่ครับ ต้องบอกว่า โหรทายหนูเนี่ยเป็นกิ่งหนึ่ง เป็นกิ่งหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาโหราศาสตร์ไทยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เป็นกิ่งหนึ่งอ่า
อ่า ดังนั้นจะหนีในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
หนีไม่ได้เช่นว่ามันจะต้องใช้
อ่า เหมือนเหมือนมีดสั้นนะเหมือนมีดสั้นของวิชาโหราศาสตร์ไทย
เหมือนมีดสั้นอ๋อเหมือนมีดสั้นเหมือนเอ่อเหมือนมีดสั้นของโหราศาสตร์ไทย
ใช่ครับ
โหราศาสตร์ไทยมีดยาวเรียนยาวหน่อยใช่ไหมคะโห
อ่า ใช่ครับ
โหรทายหนูกาลจักรลักจรเรียนสั้นหน่อยนะคะแต่ว่า
เรียนสั้นหน่อยอ่า
ความเข้มข้นความแม่นยำไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันใช่ครับ
ไม่ต่างกันนะคะ ทุกวิชาเนี่ยเราต้องคุยว่าครูโบราณท่านจะมีการคิดค้นนะคะต่างๆนานานะคะเดิมๆเลยโหราศาสตร์ไทยอาจจะแบบอู้มันเยอะมันยาวเดี๋ยวเด็กบางคนอาจจะเบื่อ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ตัดกิ่งมานะคะมาเป็น
ใช่ครับ
กาลจักรลักจรมาเป็นตรีวัยนะคะในการทาย
อ่า ใช่ครับ
ช่วงๆของชีวิตนะคะ
อ่า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในหลักสูตรสองเดือนอาจารย์เอ่อคำว่าเอ่อกาลจักรลักจรเนี่ยอาจารย์เดือนแรกเลยใช่ไหมคะที่สอน
ครับ ก็ในเดือนแรกเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของความหมายดาวความหมายภพก่อนนะครับปูพื้นให้นะครับ
สมัยดาว สมัยภพ
เรื่องของหลักเกณฑ์การตั้งดวงโหรทายหนู ใช่ไหมครับ
ปูพื้นนี่เหมือนโหราศาสตร์ไทยไหมตนุกดุมพระอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อา มี มีมีด้วยมีด้วย
อ๋อต้องมีตรงนี้ด้วยมีความหมายตรงสิบสองภพของ
มีด้วยเพราะว่าเราต้องให้ความสำคัญกับลูกศิษย์บางคนที่ไม่มีพื้นฐาน
อ๋อต้องมีต้องเราต้องวางพื้นให้รู้จัก
ด้วยนะครับ ต้องวางพื้นด้วย
ตนุกดุมพระแปลว่าอะไรนะคะ
ใช่ แม้กระทั่งเรื่องของทักษะ
อ๋อต้องมีทักษะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ต้องมีทักษะเข้าไปเกี่ยวด้วยนะครับ
พอมาคำว่าตรีวัยล่ะอาจารย์มันจะเกี่ยวข้องยังไงคะ
อา ตรีวัยเนี่ย ถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยก็คือเป็นเรื่องของวัยนะ
ช่วงวัย
วัยช่วงวัยของ ของแต่ละคน ว่าวัยต้น
อ่า
วัยกลาง วัยปลาย
อ๋อ อืมอืมอืม
จริง ๆแล้วโหรทายหนูก็จะมี สาม วัยเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
เพียงแต่ว่าหลักเกณฑ์ในเรื่องของการผูกตรีวัยจะคนละอย่าง
อ๋อจะไม่เหมือนกันนะคะอ่าอ่า
นะครับ จะเป็นหลักเกณฑ์ของทางโหรทายหนู
เออเออเอออย่างตรีวัยโหราศาสตร์ไทยนี่จะปีหนึ่งเออเอ้ยจะวัยหนึ่งอะไรเจ็ดปีแปดปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ของเราจะต่างกัน
อา ครับ จริง ๆ แล้วจริงๆ แล้วตรีวัยของโหรทายหนูก็ แปด ปี สี่ เดือน
เออเหมือนกันนะคะอ๋อแปดปีสี่เดือนใช่อ่ะ
เหมือนกันแต่ว่าหลักเกณฑ์ในการหาตนุ หาดาวตนุมาลงที่ตรีวัย
จะต่างกันนิดนึงจะต่างนิดนึงนะคะค่ะแล้วฟังอาจารย์อธิบายไปจะรู้ว่ามันเป็นกิ่งหนึ่งของโหราศาสตร์ไทยจริงๆนะคะซึ่งท่านจะได้มาเรียนรู้นะคะและต่อไปเนี่ยกาลโยค
อาจะต่างกันแล้ว จะต่างกันแล้ว ใช่ครับ อา กาลโยคจะเป็นกาลโยคเชียงแสน
เนี่ย อ่า
นะครับ กาลโยคเชียงแสนก็เหมือนกาลโยคทั่ว ๆ ไปที่เรารู้จักกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะว่าปีนี้อะไรเป็นโลกาวินาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าค่ะ
อา ใช่ปีนี้อะไรเป็นโลกาวินาศ แต่ว่ากาลโยคที่เรา ที่เราจะสอนก็นอกจากมีกาลโยคของปีแล้ว ยังมีกาลโยคของตัวเจ้าชะตา
อ๋อค่ะ
อา นะครับว่าท่านเกิด
มาเรียนรู้
ท่านเกิดปีอะไร
ท่านเกิดปีอะไร
อ่า หรือกาลโยควัน
นะคะลูกหลานเกิดปีอะไร
อาใช่
กาลโยคเดิมๆพื้นดวงท่านเป็นอะไร
ใช่ครับ จะมีทั้งกาลโยคเดิมและกาลกาลโยคจร
แล้วปีนี้อะไรจรมาเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ
จะแก้ไขยังไงจะทายยังไงใช่ไหมคะโอ้น่าสนใจมากเลยนะคะว่าในวิชาโหรทายหนูในการแตกกิ่งมาเป็นภาคนะคะกาลจักรลัคน์จรตรีวัยและกาลโยคเชียงแสนเห็นไหมคะว่าอาจารย์จะแยกให้ดูว่าในแต่ละส่วนของวิชาเนี่ยนะคะจะมีการสอนอยู่ก็คือสองเดือนเต็มๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
สองเดือนเต็มๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้รู้เรื่องราวตัวเองได้
อา ใช่ครับ
นะคะรู้เรื่องคนในครอบครัว
โดยที่ ปกติโหรทายหนูเขาจะพูดถึงเรื่องของการทาย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
การทายโดยใช้ยาม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ มียามถามเข้ามา แต่อันนี้จะนอกเหนือนอกเหนือจากการยะ
อันนี้ไม่
การใช้ยามถามด้วยนะครับ
อันนี้นะคะจะจะลึกลงไปว่ามันเป็นเรื่องของ
จะลึกลงไปอีก อา
กาลจักรลัคน์จรมันมีตรีวัยนะคะไปอิงโหราศาสตร์ไทยเลยนะคะตรงนี้นะคะทำให้แต่ว่าอาจารย์บอกแล้วว่าสอนให้เข้าใจง่ายๆนะคะสอนให้ให้เป็นแบบง่ายๆนะคะ
อาใช่ครับ ใช่ นะครับ เข้าใจง่ายๆใช่
ในสองเดือนนี้นะคะแล้วก็อาจารย์ท่านก็ทำทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ทั้ง
ใช่ครับ
มาเจอตัวเป็นๆที่สมาคมที่สาขาบางขุนนนท์เรานะคะตอนนี้สะดวกมากเลยอาจารย์นะมารถไฟฟ้าลง
ใช่ครับ ลงแยกบางขุนนนท์
สาขาเขาเรียกอะไรอาจารย์เขาเรียกว่าสถานีบางขุนนนท์
อาสถานีบางขุนนนท์
เขาเรียกสถานีบางขุนนนท์ชื่อชื่อตรงๆเลยนะคะว่าสถานีบางขุนนนท์นะอาจารย์นะคะนะคะแล้วก็ลงมาก็เดินมาประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรนะคะก็ถึงถึงที่สาขาบางขุนนนท์ของเราแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นิดเดียวเอง
ใช่ถ้าข้องใจนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมเบอร์โทรอาจารย์เลยค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ นะครับ
อีกครั้งค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ แล้วก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ
add ไลน์ค่ะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ได้เลยนะคะ
ครับผม
คลิกเบอร์อาจารย์เสร็จแล้วก็จะขึ้นไลน์กัน
ใช่
สอบถามข้อมูลสอบถามการเรียนนะคะต่างๆหรืออยากดูดวงกับอาจารย์ก็ติดต่ออาจารย์ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
หรือถ้าข้องใจนะคะอยากถามทางแอดมินบางขุนนนท์ก็โทรได้ที่ ศูนย์ สอ ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสอง นะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสอง ซึ่งเป็นแอดมินของทางบางขุนนนท์นะคะ ว่ายังไงนะคะ มีวิชาอะไรบ้างอาจารย์สอนวันไหนสอนเวลาไหนนะคะนะคะ ซึ่งอาจารย์ท่านสอนอยู่หลายวิชาอยู่นะคะ สนใจก็สอบถามท่านหรือสอบถามทางแอดมินได้นะคะ
ครับ
แต่วันนี้เราจะมาโปรโมทวิชาใหม่ก็คือโหรทายหนูในภาคกาลจักรลัคน์จรตรีวัยและกาลโยคเชียงแสน
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งอาจารย์ท่านมีความชำนาญมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ เข้ามาเรียนรู้ ปัจจุบันเนี่ยพี่ว่าโหราศาสตร์เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ พี่ว่าได้เขาเรียกอะไรดีคะ มีบุญ
ใช่ครับ
อาจารย์นะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยโหราศาสตร์ยังค่อนข้างจะปิดอยู่เลย
ใช่ครับ
ถือว่าตอนนั้นพี่เข้ามาตรงนี้เนี่ยสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยพี่มองว่ารุ่นพี่เนี่ยเหมือนณตอนนั้นโหราศาสตร์กำลังจะเริ่มเริ่มเปิดอาจารย์
ครับ
สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ แต่ถ้าตอนก่อนหน้าพี่เนี่ยย้อนไปก่อน สามสิบ ปีพี่มองรุ่นพี่แต่ละคนเขาพูดว่ามันเหมือนกับมันแบบไม่ง่ายอะไรต่ออะไรนะคะ
ไม่ง่ายใช่ครับ
พอรุ่นพี่ตีว่าสัก สามสิบ ปี ตอนนี้ปี หกหก นะอาจารย์นะ
ครับ
ก็ย้อนไป สามสิบ ปีก็คือปี สามหก ตอนนั้นพี่เข้าวงการมาเนี่ยพี่มองว่ามันอาจจะเป็นจังหวะดีที่โหราศาสตร์เริ่มเปิด เริ่มเปิดนะคะทำให้รุ่นครูครูต่างๆ
ใช่ครับ
ก็ทยอยที่จะปั้น
ลูกศิษย์ขึ้นมา
ครู นะปั้นครูขึ้นมาให้เป็นปั้นลูกศิษย์ให้มาเป็นครูนะคะ
ครับ
ขึ้นมาถ่ายทอดเพื่อให้วิชาโหราศาสตร์ไม่สาบสูญไปทุกๆแขนงนะคะทุกๆแขนงวิชาโหราศาสตร์แม่นทุกแขนงนะคะเพราะฉะนั้นท่านสนใจอยากเรียนอะไรลายมือลายเซ็นไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลไพ่ทักษายุคมหาทักษายุคนะคะหรือว่าจะเป็นเอ่อกระจักรลัคน์จรตรีวัยกาลโยคเชียงแสนของอาจารย์บอนนี่ที่เรากำลังคุยกันนี่น่าเรียนหมดเลยเพราะทุกวิชาเนี่ยมีคุณค่าหมดเลยนะคะ
ครับ
ที่เราจะใช้ประโยชน์จากมันถ้าลงมาตั้งใจเรียนและอาจารย์เนี่ยสมัยนี้นะเด็กก็อยู่จังหวัดไหนก็ได้
ใช่ เรียนออนไลน์กันสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ
ประเทศไหนก็ได้สนใจนะคะ
อา
ฟังจากเอ่อ YouTube นี้แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ที่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่สี่ เก้าหนึ่งสองสอง และเบอร์โทรอาจารย์อีกทีค่ะ
ศูนย์เก้าห้า สี่เก้าหนึ่ง เก้าสี่ห้าสี่ ครับ
ค่ะนะคะค่ะสนใจก็ยินดีได้เลยนะคะเข้ามาศึกษากันนะคะเป็นหนึ่งใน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 เขาเรียกอะไรนะในชมรมในสมาคมเราเป็นในสมาคมเราดีกว่าใช้คำว่าสมาคมเราขวัญเป็นสมาคมนะคะเชิญอาจารย์เชิญชวนในคนที่สนใจนะคะทั้งเด็กรุ่นเก่าซึ่งอาจารย์เนี่ยเดิมๆท่านจะห่วงวิชานี้นะคะนี่ไปบอกให้ท่านว่าท่านสอนเถอะสอนเถอะเพราะเดิมๆท่านเนี่ยจะสอนวิชาทักษะมหายุคมานานแล้วนะคะแต่ว่าไปบอกท่านว่าสอนเพิ่มใหม่อีกเด็กหลายคนก็อยากเรียนค่ะเชิญชวนอาจารย์เลยค่ะ
อาในสมาคม ก็ใครที่สนใจในเรื่องของการใช้วิชายามนะครับ โหรทายหนูก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นไม้เด็ดอีกจุดหนึ่งที่สายของการจับยามเนี่ยให้ความสนใจเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของโหรทายหนูไม่ใช่แค่ยามถามแล้วเอามาทายนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้เชิงลึกโหรทายหนูมีทั้งหมด แปด ระดับนะครับ เขาเรียกว่า แปด ชั้น อาจารย์โหรโบราณจะพูดถึงว่า จะเรียกว่าโหน อ่า ยามชั้นฉาย จะมียามชั้นฉายอยู่ในโหรทายหนูนั่นแหละนะครับ ดังนั้นผู้ที่สนใจโหรทายหนูก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าโหรทายหนูไม่ใช่แค่ยามถามนะครับ ไม่ใช่แค่ยามถาม แต่มีอะไรมากกว่านั้น
เป็นการตั้งดวงนะคะโดยภาคของตรีวัยกระจักรักจรนะคะเข้าไปจับด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณอย่างนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เพราะงั้นก็อาจารย์ฝากวิชาเลยค่ะ
อ่ะ ก็ยังไงก็ฝากวิชาในเรื่องของวิชาโหรทายหนู ภาคกาลจักรลัคน์จร แล้วก็ตรีวัยกาลโยคเชียงแสนด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มในวันที่ เจ็ด อาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ช่วงเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสามนะครับ สามารถจับจองที่นั่ง สามารถจับจอง อ่า สถานที่เรียนได้นะครับ
ค่ะ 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 ฝากไว้ด้วยเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ